เรียนจีน หนึ่ง นาทีกับ PoppyYang เหล่าชื่อวันนี้นะคะ PoppyYang ซื้อจะมาสรุปเทคนิคการตั้งประโยคคำถามแบบง่ายๆ และใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวันให้กับทุกคนค่ะ คลิปนี้ขอสรุป สาม คำที่ใช้บ่อยเจอบ่อยเลยนะคะ เวลาที่เราอยากจะตั้งคำถามถามเพื่อนคนจีน ถามคุณครูถามบอสของเรานะคะ เป็นภาษาจีนเนี่ย ถ้าเกี่ยวกับสัตว์สิ่งของที่ไม่ใช่คนนะคะ ก็ให้นึกถึงคำนี้ค่ะ คือ什么什么ตัวนี้แปลว่าอะไรนะคะ และเวลาออกเสียง ต้องจำนิดนึงด้วยนะคะว่าให้ออกเฉินเสียงสองหนักๆ แล้วคำด้านหลังคือมะเบาๆสั้นๆนะคะ อย่าพูดเป็น什么什么ไม่เอาอันนั้นสำเนียงไทยเกินไปค่ะ ให้พูดแบบนี้นะคะ什么什么แปลว่าอะไรค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ เวลาที่เราเห็นสิ่งของบางอย่างเราไม่รู้ว่า เอ๊ะ นี่คืออะไรหรอ ก็ถามแบบนี้นะคะ这是什么这是什么นี่คืออะไร หรือเวลาที่ไปถึงร้านอาหารนะคะ อยากจะถามว่าคุณจะสั่งอะไรก็พูดว่า你想点什么你想点什么你แปลว่าคุณหรือเธอ想แปลว่าอยาก点เป็นคำกริยาแปลว่าสั่งหรือ order นะคะ และ什么คืออะไรเก่งมากนะคะ ก็จะเป็น你想点什么ก็คุณอยากสั่งอะไรเหรอคะ ต่อมาคำที่สองนะคะ ที่ใช้บ่อยๆในการตั้งคำถาม เวลาที่เราจะถามคำถามที่เกี่ยวกับคนนะคะ ว่าใครเอ่อใครกับภาษาไทยนะคะ ภาษาจีนจะใช้คำว่า谁谁นะคะ เวลาออกเสียงเนี่ย sh มันต้องยกลิ้นขึ้นนะคะ ชื่อ a 谁谁谁เสียงที่สองนะ谁แปลว่าใครอย่างเช่น เราเห็นคนคนหนึ่งเอ้ย นี่เธอเธอ เขาคือใครอ่าเขาคือใครก็พูดว่า他是谁他是谁เขาคือใครนะคะ他แปลว่าเขา是เป็นหรือคือนะคะ谁ก็ใคร他是谁เขาคือใคร หรือบางทีแบบเพื่อนเราโหพูดภาษาจีนไฟแลบเลยหรือว่าพูดเก่งเนาะก็อยากจะรู้ว่าใครคือครูภาษาจีนของคุณอ่าก็มีใครใช่ไหมเป็นคนก็ถามแบบนี้นะคะ谁是你的中文老师谁是你的中文老师ใครเป็นครูภาษาจีนของคุณเหรอนะคะ谁ก็แปลว่าใครนะคะ是เป็นหรือคือ你的ของคุณของเธอ中文ภาษาจีนเราจะเปลี่ยนเป็น汉语ก็ได้นะคะ และ老师ก็คือคุณครู谁是你的中文老师ใครคือครูภาษาจีนของคุณเหรอ และคำที่สามนะคะ ที่เราใช้บ่อยๆในประโยคคำถามเวลาที่ต้องการถามอะไรที่เกี่ยวกับสถานที่ว่าที่ไหนนะคะ ที่ไหนก็ใช้คำนี้เลยนะ哪儿哪儿นะคะหรือ哪里哪里แบบนี้ก็ได้คือทั้งสองคำนี้นะคะเหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่ว่า哪儿แบบที่ยกลิ้นขึ้นเนี่ยจะเป็นสำเนียงแบบปักกิ่งหรือทางภาคเหนือของจีนส่วน哪里ก็คือที่ไต้หวันจะนิยมพูดว่า哪里หรือทางภาคใต้ของประเทศจีนนะคะเรามาดูตัวอย่างสมมติว่าอยากจะถามว่าเอ๊ะเธอจะไปที่ไหนหรออ่าเธอจะไปที่ไหนหรอว่าคุณจะไปไหนหรอก็พูดแบบนี้นะคะ你要去哪儿你要去哪儿你要去哪儿นะคะคุณจะไปที่ไหนนั่นเองซึ่ง你ก็คือคุณหรือเธอ要ก็คือจะนะคะเห็นแบบเพื่อนกันมันจะออกไปแล้วเนี่ย你要คุณจะ去แปลว่าไปส่วน哪儿ก็คือที่ไหน你要去哪儿คุณจะไปที่ไหนหรือพูดอีกแบบหนึ่งนะคะโดยใช้คำว่า哪里ก็จะเป็น你要去哪里อีกรอบนะคะ你要去哪里คุณจะไปที่ไหนหรออีกสักประโยคหนึ่งที่ใช้คำว่า哪儿ที่ไหนนะคะสมมติว่าเกิดปวดท้องกระทันหันอยากจะเข้าห้องน้ำแต่ไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหนนะคะมีที่ไหนปุ๊บต้องมีคำว่า哪儿นะคะง่ายๆเลยเติมคำว่าอยู่ที่ก็คือใจไว้ด้านหน้าจะเป็นใจ哪儿在哪儿อยู่ที่ไหนหรือ在哪里ก็ได้แล้วคนนี้เอาห้องน้ำไว้ข้างหน้าก็จะเป็น洗手间在哪儿洗手间คือห้องน้ำนะคะ洗手间在哪儿ก็คือห้องน้ำอยู่ที่ไหนค่ะถ้าเข้าใจแล้วและอยากเรียนต่อพิมพ์บอก PoppyYang เราซื้อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันกันด้วยนะคะและตอนนี้เนาะใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมนะคะพร้อมประโยคตัวอย่างดีๆแบบนี้แล้วก็สามารถมาร่วมเรียนรู้กับ PoppyYang เราซื้อได้ในคอร์สพูดจีนคล่องท่องศัพท์ได้นะคะซึ่งคอร์สเนี้ยเป็นคอร์สเปิดใหม่เลยเป็นคลิปที่น่าเรียนน่าเรียนรู้มากนะคะมีทั้งคำศัพท์และประโยคตัวอย่างที่ทำให้เราได้รู้ว่าคำศัพท์นั้นเนี่ยมันใช้ยังไงรวมถึงมีไวยากรณ์และโครงสร้างประโยคให้เราเรียนรู้ด้วยกันด้วยนะคะสามารถส่งข้อความนะคะมาสอบถามรายละเอียดพร้อมกับคลิปทดลองเรียนฟรีก่อนได้ค่ะมาจากคลิปนี้สมัครเรียนในราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจากราคาเต็ม หกพัน บาทนะคะแคปภาพนี้เลยนะคะแล้วส่งไปทางข้อความทักแชทเลยค่ะสมัครเรียนในราคาพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพร้อมแล้วเราไปเจอกันในคอร์สฟู้จีนคล่องท่องศัพท์ได้ค่ะแล้วพบกันใหม่กับเรียนจีนหนึ่งนาทีที่หน้าแฟนเพจ Facebook oecschool ได้ทุกวันค่ะ再见。